สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันแล้วครับผม FIFA Online สี่ครับผม กับไอวิทยูทูบนะครับผมทั้งเล่นทั้งภาคครับผม เกมระหว่างอาร์เซนอลนะครับผม เจอแมนยูนะครับ ตอนนี้แมนยูยัง เป็นฝ่ายบุกอยู่นะครับ ริวาโดแท็บทันเตเวส ให้ริวาโดโอ้โหริวาโดใจ ซาร่าโอ้โหเบลวิ่งมาตั้งแต่จุดล้ำหน้าเลยครับ ซาร่าสไลด์ทันแต่ไม่ได้บอล เอซาโลครับผม ปีกฝั่งซ้าย ตามบอลเลย เวล่าถึงไหมถึงคอดตัวรับไม่ได้ เบลจ่ายให้เตเวส เตเวสจะไปเองไหมครับ กระชากว่าแล้วครับเมสซี่ เตเวส เตเวสกระชากถึงเส้นหลังดึงคืนนิดนึงคืนให้เมสซี่เมสซี่ ครับผม ไม่อยากพูดเลยครับลูกนี้ น่าจะได้ประตูไปแล้วลูกนี้ นี่เอาแบร์จ่ายให้ริวาโดริวาโดของเมสซี่ เมสซี่โดนสกัด เปเป้ เมสซี่ เมสโล เตเวสให้เมสซี่เมสซี่ ไม่ผ่านครับผม FIFA Online สี่ครับ มีตัวตัวจัดๆครับ โจเดียแบงตามบอลอยู่ทันไหมทันครับ ซาโลจ่าย มาให้เตเวสเตเวสหักเข้าใน จ่ายให้ซาร่า ซาร่าดึงนิดนึงจ่ายคืนให้เบลเบลคืนให้โมฮัมเหม็ดซาร่าซาร่าคืนให้เตเวสเตเวสโดนครับผม ช้าไม่ได้นะครับ บอลออนไลน์เนี่ย ช้าโดนแย่งเลยครับ เปเป้ เปเป้ยังตามอยู่ ไม่ได้ครับ ข้ามคานไปนะครับตรงนี้ เปิดตัว โอ้โมงทันทีครับ น่าจะเป็นลูกเตะจากเส้นหลังขึ้นมาครับ เปิดตัวจ่ายบอลให้โซแคมเบล เบลออกบอลให้เมซาโล มาเซโลจ่ายให้เบล เบลคือให้โทนี่อัลแบร์ ไหลแล้วครับชากมาแล้วหลอกนิดนึง โดนถึงไหมครับ เกือบถึงริวาโดครับ เพเป้สกัดไว้ได้ตามเบลเบลโดนแซนนิดนึงอ้าวยังไม่ผ่านโทนี่อัลแบร์มาถึงเบล เบลบอลให้เตเวสเตเวสให้เมสซี่เมสซี่หักนิดนึง คืนให้เบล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  เดี๋ยวไม่ผ่านกองหลัง มาเซโลสไลด์ไว้ไม่ทันโมเมดซาร่าครับ ตามมาอยู่ ขอทวงรับไว้ได้ครับผมสุดยอดครับผมอ่าโยมา ไม่รู้กันอีก โอ้เรียแวร์จ่ายคืนให้เมสซี่ ไปแล้วครับเมสซี่ เมสซี่ไปแล้วเมสซี่ โอ้ ยังไงครับเมสซี่ ไม่น่าพลาดนะครับตรงนี้ เป้จ่ายให้โซเคมเบล เคมเบลลองบุกขึ้นมาดิ จ่ายริวาโดริวาโดออกบอลให้เตเวสเตเวสให้เบลเบลให้ริวาโด อ้าวริวาโดหลุดไปเองครับ
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
ริวาโด จ่ายให้เบลเบล ยิงทันทีเรียบร้อยครับผม สุดยอดครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมก่อนทดเวลาสองนาทีครับ โอ้โห อาร์เซนอลยิงเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สุดสวยครับผม
Goal scorer for Arsenal in the forty-fifth minute, number thirty-two, Gareth Bale.
หมดเวลาครึ่งแรกครับผมชมครึ่งหลังกันต่อนะครับผมกับ FIFA online สี่นะครับผมบรรยายโดย ไอวิท YouTube นะครับผม ทั้งเล่นทั้งบรรยายนะครับผมตอนนี้อาร์เซนอล นำมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมอาร์เซนอลเป็นฝ่ายเคลียร์เบลเป็นคนเคลียร์ครับ โรโรจ่ายคืนให้เตเวส เตเวสให้โจนี่แบร์ โอ้โห ไหวครับมีบวกแปดเยอะครับทีมนี้ รู้จะต้านไหวไหมครับ มาเซโลสกัดไว้ได้โซกันเบลให้ริวันโดให้เตเวส เตะซาร่าจะไปเอง แต่เขาแข็งแกร่งกว่าครับ บวกแปดเยอะครับทีมนี้ โซกันเบลทันไหม ดูสิครับ โอ้โห เกือบไปแล้วครับ ยอดนะครับ เจ้าอยู่ไหมครับอาร์เซนอลทีมนี้มีแต่บวกแปดทั้งนั้นครับ ของเรามีบวกสี่บวกห้าบวกสามครับ หมอนออนไลน์ครับ เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหครับผมเกือบไปแล้วครับผม อาร์เซนอลต้องต้านทานให้อยู่นะครับ โอ้โห โอ้โหเวลาโอ้โหเกือบไปแล้วครับ โอ้หายใจหายคอไม่อิ่มนะครับ เอาตัวเตะยาวมาให้เมซาโลเมซาโลบอลออกให้ มูเมดซาร่า ซาร่าดักเข้าในโดน ไม่ทันนะครับ ซาร่าโดนแซะครับ ยังได้ครับเมซาโล เบลจ่ายให้เตเวสเตเวสยังไม่ไป เดี๋ยวเตเวสยังรอให้โจดี้อัลแบร์คืน ซาร่า โอ้โหครับยิงได้ไหมยิงได้ไหมครับยิงไม่เข้าโอ้โห ให้เบลเบลเข้าซ้ายเบลยิงทันทีโอ้โห โดนปัดได้ครับ โอ้โหสาวกูสุดยอดครับ ตรงนี้ไม่น่าเหลือแล้วครับ โดนสกัดไว้ได้ครับอาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมเหมือนเดิม โอ้ชุดก็สวยนะครับทีมนี้ บวกแปดทั้งนั้นนะครับ เมสซี่จ่ายยาวมาเลยครับ ให้เมซาโลตั้งทีมใหม่ เมซาโล เมซาโลหักจ่ายให้เมสซี่จ่าย ลูกล้ำหน้าเมสซี่ครับผม ขาเดียวครับ เมซาโลลุยใหม่ ไม่ผ่านโจนี่แวตอัดเอาเลยครับผม เปเป้ นี่เอาแบ มิซาโล เอาแบ อ้าว โจนี่แบจ่ายให้เตเวสเตเวสจ่ายคืนให้โจนี่แบ ไม่ทันครับผม โซเคมเบล เมซาโล ริวาโด เตเวส เอาครับได้ลูกจุดโทษครับผม โอ้โห เป็นจุดพลิกผันนะครับผมตรงนี้อาร์เซนอลนะครับผมดูนะครับ ผมกำลังเสียบครับผม โอ้โห ครับผม ตรงข้ามขอเวลานอกครับผม ต้องรอสักพักหนึ่งครับ ลูกนี้เป็นลูกน่ากลัวนะครับเล่นกลาง บริเวณจุดโทษของตัวเองถือว่าเสี่ยงครับ เราจะให้ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเป็นคนยิง เราจะยิงไปทางขวานะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่ายิงทันทีเข้าไปแล้วครับผม โมฮัมเหม็ดซาร่ายิงไปทางขวาของประตูครับผมเรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ โอ้โหดูแฟนๆของอาร์เซนอลนะครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห ลูกจุดโทษนี่เองครับผม สามประตูก็โดด ถูกทางครับแต่ไม่สามารถปัดไว้ได้เพราะห่างไกลเหลือเกิน สองประตูต่อศูนย์ครับ เปเป้ ไม่ผ่านเมซาโลครับมาถึงเลวาโดลิวาโด ลิวาโดไป ไม่ไปจ่ายคืนให้ซาร่าเอาแล้วครับ ซาร่าจ่ายให้เบลเบลให้ลิวาโดลิวาโดจ่ายให้เตเวสยิงเตเวสยิงได้ไหมไม่ได้ครับ ตรงนี้ลูกซ้ำน่าจะเข้านะครับเตเวส แมนยูยัง ฝ่ายบุกอยู่แต่อาร์เซนอลต้อนรับ ไม่เป็นไรครับ บอลทัวร์ผู้สาวตัวชั้นนำของโลกรับไว้ได้แต่บอลมาถึง ซาร่าโดนกระแทกนิดนึง ซาร่ายังได้อยู่ซาร่าจ่ายคืนเมสโลจ่ายคืนให้ซาร่า หลอกไปแล้วครับซาร่าโอ้โห
There will be at least three minutes of added time.
ซาร่าจ่ายยาวไม่ ถึง โดนกระแทกหนึ่งฟาวไหมฟาวครับผม ทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีนะครับ ได้ลูกฟรีคิกกินเปล่าด้วยลูกหนึ่ง อยู่ที่ว่าใครจะเตะครับเบลเดินเข้ามา จับลูกบอลอย่างช้าๆครับผม เพราะเวลาก็จะหมดแล้ว เบลจะยิงหรือจะจ่าย เบลตั้งท่ายีจะจ่ายให้เมสซี่ครับเมสซี่ยิงโดนครับผม เบลกลับมาใหม่ จ่ายให้เมสซาร่าซาร่าซาร่ายิงแล้วจ่ายจ่ายให้เมสซี่เมสซี่ยิงเรียบร้อยครับผมสามประตูต่อศูนย์นี่ไงครับ แท็กติกจุดโทษนะครับผมของอาร์เซนอลนะครับสุดยอดนะครับผม จบที่เมสซี่นะครับผมสาม ประตูต่อศูนย์ครับ
And the goal for Arsenal in the ninetieth minute,
อาร์เซนอล ยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
number ten, Lionel Messi.
เรียบร้อยครับผมหมดเวลาครึ่งหลังครับผม อาร์เซนอลชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับอย่างสุดมันครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม ขอให้แนะนำ และติดตามช่อง อ้ายวิทย์ YouTube ด้วยนะครับผมเพื่อไปทำการทำคลิปครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ